สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สวัสดี FC ที่ฮักแพงสุผู้สุคน พ้อกันอีกแล้วพี่น้องกับเขยหล่าคือเก่าเนาะ ยามเช้าๆพี่น้อง ลมพัดวึงๆ โดย ลมพัดเย็นเลยตอนเช้าๆนี่พี่น้อง โดย เอาถูหญ้าก่อน ถูหญ้าก่อน ถูหญ้าเร็ว เออ ขึ้นโลด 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 ขึ้น เออ ขึ้นไป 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 โอ้ เก่ง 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 สิเล่นน้ำบ่บาดนี้ เล่นเฮ็ดหยังน้ำนะ หืม เอา เอา ปิดไว้ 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 อย่าเล่นเด้อ อย่าเล่นเด้อ ตื่นแต่เช้าๆ เอื้อยสองเอื้อยยังนอนอยู่ ตื่นก่อนเลย ท้าวมังกรก็ตื่นก่อนหมู่เลย อยากเฮ็ดหยัง น้ำ น้ำ ปิดไว้ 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 ขี้ฝุ่นสิเข้า โดย ฝากระติกสิแตก น้ำลูก น้ำ น้ำ มันสิคว่ำ ໂຕໃຫຍ່ນີ້ ເອົາໂຕໃຫຍ່ນີ້ ມັນຈັ່ງບໍ່ມີນ້ຳ ເອົາ ຫຼິ້ນໂຕໃຫຍ່ນີ້ ເອົາ. ຫຍັງລະ? ຢ່າຈົກ ຢ່າຈົກ ຢ່າຈົກ. ເບິ່ງ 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 ເບິ່ງ. ລຸກຂຶ້ນດີໆ ລຸກຂຶ້ນດີໆ ແລ້ວຈັ່ງເປີດ. ໝາກຖົ່ວດິນ ກິນໂລດ ແກະກິນໂລດ ແກະກິນໂລດ ຄັນຢາກນະ. ຫຍັງລະ? ຫື? ເຮັດຫຍັງ? ມື້ນີ້ກໍເປັນວັນແຮງງານ ຢູ່ຫຼາຍໝ່ອງຫຼາຍບ່ອນກໍຊິໄດ້ຢຸດງານເນາະ ຢຸດໝົດຄູ່ໝ່ອງພີ່ນ້ອງເອີຍ. ມື້ນີ້ວັນທີ 1 ເດືອນກຸມພາ ເປັນວັນແຮງງານ. ກໍຂໍໃຫ້ເຈົ້ານາຍທີ່ຮັກຮັກແພງ ຂຶ້ນເງິນໃຫ້ເດີ ສູ່ຄູ່ສູ່ຄົນເນາະ. ວັນແຮງງານເປັນວັນຂຶ້ນເງິນໃຫ້ຜູ້ໃຊ້ແຮງງານເນາະ. ໂດຍ ເຮັດຫຍັງວະນີ້ ເຮັດຫຍັງວະນີ້? ຫຶ? ເຮັດຫຍັງ? ຂໍໃຫ້ໂຊກດີສູ່ຄູ່ສູ່ຄົນພີ່ນ້ອງ. ມື້ນີ້ກໍເປັນວັນແຮງງານ ໄດ້ໂອກາດໄດ້ໄປທ່ຽວ ໄດ້ພັກຜ່ອນຫຼັງຈາກເຮັດງານມາເປັນປີເນາະ. ຢືນຂຶ້ນ ຢືນຂຶ້ນ ຢືນຂຶ້ນລູກ ຢືນຂຶ້ນເລັວໆ ມັງກອນ ຢືນຂຶ້ນເລັວ ຢືນຂຶ້ນກ່ອນເລັວໆ ລຸກ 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 ລຸກຂຶ້ນ ລຸກຂຶ້ນ ລຸກຂຶ້ນ. ໂດຍ ໂດຍ ໂດຍ.
ย่างไป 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 บ่ขึ้น บ่ขึ้น หาย่างแน่หัวหน้า เออ หัดย่าง ย่างไปโลดตามนี่นะ ปงไว้ให้หยัง เอาละแหม ย่าง ย่างหล่าย่าง โอ้ย จับดีๆ จับดีๆ นี่ ลงอีกแล้ว บอกให้เฮ็ดหยังก็เป็นคู่อย่างป้าลุง ยกเว้นยังบ่ทันย่าง ยังบ่ทันเดิน กายนะ ให้ปิดติบข้าว เปิดติบข้าว โอ้ เป็นหมด หยังก็เป็นนะ แต่ย่างนี่ยัง สงสัยยังบ่ฮอดเวลาเนาะ ฮอดเวลาเพิ่นก็สิย่างเองคือว่าแหละ ยังบ่ฮอดเวลาย่าง คันว่าเฮาเลี้ยงลูกบ่เป็นก็น้อมรับพี่น้องเอ้ยเนาะ ลูกคนแรกเด้ โดย กินแล้วล่ะ แม่ก็อุ้มตลอดก็แม่น เฮาก็น้อมรับทุกคอมเมนต์ ทุกคำติชม แม่เห็นลูกล้มบ่ได้ ย้านลูกเจ็บ ไผสิว่าแนวใดก็ว่าเลยพี่น้องเอ้ย เด้อ ไล่แบ้ก็เป็น โดย ไล่แบ้ได้นะ ไล่แบ้กับไล่โบ้อันเดียวกันเลย ไผสิว่าจั่งใดเฮาก็บ่ได้ฮ้ายเด้พี่น้องเอ้ย แม่นหมดทุกอย่างเลย เพราะว่าเลี้ยงลูกบ่เป็นเนาะ เลี้ยงแบบตามใจแม่ ตามใจพ่อ ตามใจแม่ แม่เห็นกระเต็กเห็นลูกล้มนี่ โอ้ย บ่ได้ แม่นอุ้มโลด เฮาก็ยอมรับทุกคำติชมนั่นแหละพี่น้องเอ้ย แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่แนะนำเนาะ ตอนนี้เฮาก็เฮ็ดตามคำแนะนำ แต่ว่าน้องก็ยังบ่ย่าง ย่างได้อยู่ดอกแบบจับนี่ แต่คันปามือแหละ ได้เทื่อละก้าวสองก้าว บางทีก็บ่ก้าวซ้ำ ล้างขวดนมโลด ล้างขวดนมให้โลด สิไปไส ย่างไปติ คานไปอีกแล้ว ไปหาแม่เลย มาเด้อ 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 บ่ มา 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 คานไปถ่า คานไปถ่า ย่างไปถ่าอยู่สาดพุ้น
ลุก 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 ลุก
หมาตัวใด
ฮะ
หมาตัวใดผมเคยเห็นบอก เขียนบอกว่า
อันนั้นสกาบอก
เป็นอยู่
เออ ใครบอกนะ
แล้วก็นอน
มันเป็นหยังนะพ่อเฒ่า
จักดิ
บาย บายพ่อใหญ่บ่ บายพ่อใหญ่บ่
พ่อเฒ่า
บายพ่อเฒ่าบ่ เอ้า คือแกล้งหัวจ้ะ คือว่าบายโลด
มันเหมือนจิเด้อลูก ไทย
โดย
โดดใส่โลดได้ คือตอนนั้นลมมันแฮง
โดย โดย
ลงลาดขี้ดินบ่นี่นะน้อย
มาเก็บเอา มาเก็บเอา อิหยังทางหลังนะ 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 บ่ ไล่ ไล่ไป ไล่ไป
ตบมือใส่ลูก
ไล่ไปเร็ว
ตบมือใส่ ตบมือ โดย งั้นดู ตบมือ เฮ็ดคือข่อยนี่
ไล่ไปไล่ไป
ฮ้องมันดู
ฮ้องมันดู ฮ้องมันดู
แบ้ อันนี้มันเป็นไปที่ แบ้ มาทางนี้มันก็หันหลังใส่หม้อ <laughs> ทางนั้นมันก็หันหลังเลย
หล่าเอาหยังนะ เอาหยัง เหยียบหยัง ฮะ ไปแล้วแม่ ไปเอายากินข้าวแซ่บมาให้คนกิน กินตอนเช้าโลดเนาะ เนาะ มันก็เนาะ คืนนี้ให้กิน เฮาก็ให้กินเทื่อหนึ่ง ยาแสง แสงอิหยังนั่นแหละพี่น้อง กินนมหมดคืน
มือหลุด มือหลุด
กินนมดีขนาด
ยากินนมดีบ่
ดีแล้วจังตุ้ย
สามแพ็ค มื้อละสามแพ็ค ตุ้ยก็อย่างแล้วมันแข็งแฮง
แซ่บบ่ แซ่บบ่ แซ่บบ่
ใส่อีกแล้ว
เห็นไก่ เห็นไก่ สิไปไล่ไก่ ไล่ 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 มีแต่ลงมาน้อยหนึ่ง เป็นหมดทุกอย่าง ผู้ ผู้
แพงแม่เนี่ย แพงแม่เนี่ยไหน หาแพงแม่อยู่ ฮะ ดื้อแท้ เสียนะ
ย่างมาหาพ่อ ย่างมาหาพ่อ
ใส่มากินมา มันบ่กินเด้อ มันขี้แดด
หันย่างมาหาพ่อ เร็วๆ เร็วๆ
นม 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 เอ๊ะ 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 มากินข้าวไก่ให้หมดก่อนเด้อนี่
บ่อยากบ่ บ่อยากแล้ว ให้มันโลด เอาให้มัน คันบ่อยากนะ
อ่ะ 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 ก็ให้นะ พี่หาซี่พี่หาซี่พี่
อยากเอา อยากให้เอง
ซี่ซี่ ลงมาลงมาหาซี่ไปลูกไป ซี่ซี่อ่ะ ซี่มาตีนไก่นะซี่
ย่างไปให้ย่างไปให้
ซี่ซี่อ่ะ ไปเอาแม่ไปเอามันจะเอาเลย เบิ้ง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  เห็นบ่ กิน กินแล้วกินแล้ว จุ๊บจุ๊บหน่อยเดียวซี่ออกมาดู
ชี้ คลิปนี้ก็ขอลาเลยพ่อแม่พี่น้องขอบคุญขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชม
จ้าเนอะ
พอกันใหม่คลิปหน้า
จ้านะลูก
สบายดีบ๊ายบายบ๊ายบาย เอายืนยืนยืน เอา บ๊ายบายบ๊ายบาย บ๊ายบายอย่าเอาออกมาใส่ขี้ดิน
จะออกไปนอน เฮ้ย ดู เอาเขามานอนอยู่ซะ
เอาไปซักเองเด้อ ไปแล้วพี่น้องสบายดี
เอาเขามาปูนอนอยู่ซะลูกโอ้ยเปื่อนนะ